สวัสดีครับวันนี้เรามาชมเมนู การทำ ไก่ นึ่งใต้น้ำครับ
เอาเลยมันนะ
ไก่นึ่งใต้น้ำครับ
มันจืด
ครับ
ใบกะเพราน้ำเด้อ
เมนูหลักๆครับ ก็จะเป็น ไก่ครับ ไก่ เอามาสับครับเป็นชิ้นๆนะครับนี่ เป็นชิ้นๆ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องครับ นี่ครับเครื่อง ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแดง นะครับ โขลกๆให้ละเอียดนะครับ รสชาติก็ ออกเผ็ดนิดนึงนะครับพริกเยอะเผ็ดนิดนึง สำหรับ ไก่ นะครับนี่ ก็ ดูว่าใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ครับ
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ท่านชอบมันบอก
ครับ สำหรับ
ครับครับน้ำดี
ไหน
ชิ้นเล็กครับได้มาแล้วอันนี้ก็ เป็นส่วนประกอบครับเครื่องใน ไก่นึ่งใต้น้ำครับ ครับ
กำลังกินอ่ะ
หลังจาก
กินไก่หนึ่ง
เสร็จแล้วครับก็เอามาใส่ในหม้อครับ ก็ใส่เครื่องลงไป
อืมรสดีรสดี
ก็จะมีรสดี
ดี
ซอสหวานครับแล้วก็ซีอิ๊วดำ
เออ
ครับ
ว่าจะได้กินอันนั้น
โอ้ย
ก็คลุกๆให้เข้ากันครับ
อัน อันนี้เครื่องอีก
ก็ไปตามด้วย
สุรสโอ้ยเกาหลี สุรสสุรส
ชูรสครับนี่ขาดไม่ได้ชูรส
ไปน้ำอ่ะ
โอ้
โอ้หูหน่อยเลย เกลือน้ำได้หน่อย
อันก็กัน ติดผ้าอยู่นั่นแหละอันนึง
ชูรสครับโอ้โห
ซอส
ห้าสิบกรัมอ่ะ
ซอสครับ ซอสใส่ลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความหอมครับ
ยังอีกวะ เกียร์
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็ครับเกลือครับ
โอ้ เอ้ยซื้อโซดาไหมบ่ล่ะ
เกลือเกลือ
นั่นเราไม่มีตัวนาเลย
เด็ดมาเลย ผมกินก็เด็ดมาเลย
หลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องครับใส่เครื่องที่เราโขลกไว้ตำไว้
มันมาสมมติร้านร้านแจ้งให้
โอ
เทลง้ไปครับโอ้โห
ไม่ใช่ อ๋อ
ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ถูกถูก
โอ้โห กลิ่นหอม
กินได้เลย
อืม
สวยครับ น่ารับประทานเลยครับ เป็นเมนูง่ายๆครับไก่ที่นำมาทำนี่ก็เป็นไก่ออก มีอายุนิดนึงครับ ต้อง
ไอ้ที่ชนไม่ค่อยคือ
เดี๋ยวว่าไปขึ้นมาเลย
เป็นไก่แก่นะครับ
อันตรายอย่างนี้ว่าลบแล้ว
เนื้อค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงเรานำมาเป็นไก่นึ่งใต้น้ำ นะครับนี่โอ้โห เมนูสูตรเด็ดครับ
ไก่ใต้น้ำเมนูเด็ด
เพิ่มความหอม
เอา
ใส่น้ำต้มเค็มได้กินไหม
นี่ครับ ปะหน้าไปด้วย
เหนียวขนาดนี้
ใบมะกรูดครับใบมะกรูด
ใส่น้ำปลาไหม
ไอเกียร์แล้ว พอ
เสร็จครับหลังจากนั้นก็จะเตรียมขึ้นหม้อครับขึ้นไฟ
เอาหมดไปเลยว่า
ครับ ใส่เข้าไปอีกครั้งครับกับวุ้นเส้น
มีกับฝนสีว่ะ
แล้วก็มีครับนี่
โอ้โหโหพา
ใบ โหระพาเพิ่มความหอมครับ เหนืออีกสิ่งอื่นใดครับนี่ที่ขาดไม่ได้กับเมนูอาหารวันนี้ครับ
ใส่น้ำ
ผักชี ผักชีโรยหน้าครับ
เคยกินไก่ใต้น้ำ
นี่
เดินสิ่งอื่นได้อยู่ดิ
เดินได้
เหนือสิ่งอื่นใดครับที่ขาดไม่ได้ก็คือครับผักชี นี่ครับผักชีโรยหน้า
พอพอไอ้ปืน พอพอ
ครับแล้วมันจะสุกไหมใส่อย่างนี้นี่
จากนั้นครับ ก็จะ
เอาอีกสี่สิบนาที
ตั้งหม้อครับ
เอาไหมเนี่ย
เอา
โดยเราเอาน้ำขึ้นบนครับ
ที่เช็ดหน้าไว้เอาที่เช็ดตูด
ใช้น้ำขึ้นบน
อ่ะ
นี่
เจอหน่อยเนี่ย
ของพี่กุลได้เนี่ยโอ้ยชิตื้อไปยังหว่า
แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ปิดเพื่อไม่ให้อากาศ จากด้านล่างดันออกมากับรูครับนี่
มันฟิว
มาเพื่อไม่ให้อากาศมันออกมาได้ครับ
โอ้โอ้โอ้
ก็จะปล่อยไว้ให้น้ำร้อนสักสองน้ำครับ
ด้วย
หลังจากนั้นก็
ตามมองกินสองกินหนึ่งอะไรให้สอง
จะมา ดูกันครับ
อืม
ไม่ขึ้นหรอก
กินแค่สอง
ไม่อยากกินให้มันขึ้นขึ้น แล้วลงลง
เวลามันลง
แต่มันไม่มันไม่ไม่ได้อ่ะ
หัวมาโกนเต้น
แต่แหละน้องตา หยอกตาไปงั้นตาเอ้ย
ครับ
เนี่ย
ตอนนี้ก็น้ำเริ่มจะเดือดแล้วครับร้อนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำครับนี่ตักน้ำออก
ถ่ายออกถ่ายออก
ตักน้ำถ่ายน้ำออก
ถ่าย ถ่ายน้ำออก
เออสู้ลาวไม่ได้เลยถ่ายน้ำออก
เออ
คนลาวเขาเอิ้นว่าถ่ายน้ำออก
พอ
เสร็จแล้วก็เอา น้ำใหม่ที่เตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปอีกครั้ง อันนี้ต้องใช้ประมาณสักสองน้ำถึงสามน้ำนะครับไก่ก็จะสุก
ได้
โอ้ครับเสร็จแล้วครับหลังจากที่เรา นึ่ง แล้วใช้น้ำ นะครับตอนนี้ใช้น้ำสามครั้งครับ ก็ เสร็จแล้วสำหรับเมนูไก่ใต้น้ำ
โอ้ยไปกินเที่ยวแล้วคุณน่าจะไกลมาแล้ว